จังหวะนี้สวนกลับเร็วแล้วไหลต่อมาที่หลุยส์ซัวเรสกระชากหนึ่งทีแล้วใส่ขวาหลอดม่วงๆนิ่มๆมาอีกหนึ่งจังหวะเบิ้ลมาที่เนย์มาร์ เนย์มาร์รอดึงเข้าในแล้วไหลต่อมาที่หลุยส์ซัวเรสแล้วใส่นิ่มๆมาอีกหนึ่งจังหวะเนย์มาร์พลิกมาแล้วหลุยส์ซัวเรสพลิกหนึ่งทีแล้วปั่นนิ่มๆจังหวะต่อมาแทงต่อมาที่หลุยส์ซัวเรสอีกหนึ่งครั้งแล้วหลุดแล้วครับแล้วใส่เข้าไปนิ่ม เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบผมเลยนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้เลยหลุยส์ซัวเรสร่าง Epic ที่มาให้เราเปิดอาทิตย์นี้นะทุกคนนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอสามร้อยไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะก็ไปดูวิธีการอัพกันเลยครับว่ามันจะโหดสักแค่ไหนก็มาดูกันเลยครับผมก็จะให้ทุกคนดูวิธีการอัพของผมกันก่อนนะผมก็จะไม่ได้อัพ auto นะทุกคนนะก็จะได้หลุยส์ซัวเรสร้อยห้ามานะก็จะอัพเป็นแปด สี่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สี่แบบนี้นะทุกคนนะถ้าใครจะอัพตามก็ไปอัพตามกันได้ทุกคนนะแต่ว่าต้องดูคลิปให้จบก่อนนะว่ามันโหดหรือเปล่านะทุกคนมา ถ้าเป็น auto มันก็จะได้สิบ สี่ สิบสอง แปด สี่แบบนี้นะทุกคนนะแล้วให้เราไปลดแล้วก็มาเพิ่ม ตรง speed นะทุกคนให้มันเพิ่มขึ้นนะมันจะได้วิ่งทะลุช่องหาช่องดีๆให้เรานะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะส่วน booster ที่ผมใส่ให้เขาก็มาดูกันเลยว่าผมใส่อะไรให้เขานะผมก็จะใส่เป็น agility ให้เขานะทุกคนนะก็คือ ความคล่องตัวนั่นเองนะทุกคนบวกไปหนึ่งนะก็ประมาณนี้นะทุกคนนะสำหรับ booster ช่องที่สองนะที่ผมใส่ให้เขานะก็จะได้ร้อยห้าสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็ไปดูค่าพลังจริงๆของเขาเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะก็เป็นสไตล์ Goal Poacher แล้วก็ได้สูงสุดที่ร้อยห้านะทุกคนเกมรุกเก้าสิบหกแต่ว่า ball control พวก dribbling ก็จะไม่ใช่จุดเด่นของเขานะทุกคนนะเพราะว่าเขาไม่ใช่สายเลี้ยงนั่นเองนะก็จะมีจบสกอร์ที่สูงนะทุกคนแล้วก็ลูกปั่นก็มีใช้ได้นะทุกคนนะแล้วก็ speed ต้นเก้าสิบเก้านะทุกคนนะแล้วก็ speed เก้าสิบเอ็ดนะ Kicking Power ก็ยิงแรงอยู่นะทุกคนเก้าสิบสี่นะผมก็จะเอาแบบนี้แหละให้มันวิ่งทำทางแล้วจบสกอร์อย่างเดียวเลยนะทุกคนนะเราไม่ต้องเอาครองบอลเยอะแยะนะสำหรับกองหน้านะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะก็ไปดูกันเลยครับว่าพี่หลุยส์ซัวเรสของเรานั้นจะโหดสักแค่ไหนก็ไปดูกันเลยครับถ้าเรายิงไม่ได้เราก็จะเอาหลุยส์ซัวเรสเข้าไปกัดก่อนนะทุกคนนะเราถึงจะยิงได้นะ ก็มาดูกันเลยว่าหลุยส์ซัวเรสของเราจะโอ้จะแก้ไหนนะอันดับแรกผมก็จะมาดับตัวกันก่อนนิดนึงนะไม่ต้องอะไรมากมายนะทุกคนนะสำหรับแผนนี้นะ มา ดับแบบนี้ดับโรนัลโดไว้แล้วก็มาดูกันในเกมเลยครับว่าหลุยส์ซัวเรสของเราจะโหดจะแค่ไหนก็มาดูกันเลยครับ มา เกมนี้ขอแบบ สักประตูสองประตูก็แบบพอใจแล้วนะทุกคนนะ มาดูกันเลยส่งมา เกือบดักได้ว่ะทุกคนแต่มันติดเราแรงไปนิดนึงนะเมื่อกี้นะแต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะปั้นแค่หลุยส์ซัวเรสอย่างเดียวเลยนะทุกคนตัวอื่นก็จะได้โอกาสก็ยิงนะแต่ถ้าไม่ได้โอกาสก็จะไม่ยิงนะก็จะปั้นหลุยส์ซัวเรสอย่างเดียวเลย มาดักได้แล้วสวนกลับแล้วแทงเลยโอ้โหได้เลยไหมลูกนี้แล้วผมจะใส่หลอดม่วงม่วงนิ่มนิ่ม โอ้โห เห็นไหมทุกคนโอ้โหโคตรคมว่ะนี่แหละทุกคนที่ผมจะเน้นจบสกอร์แล้ววิ่งทำทางอย่างเดียวนะที่ผมอัพมานะมันก็จะได้แบบนี้เลยนะทุกคนกองหน้าเราต้องอัพประมาณนี้นะจบสกอร์แล้วก็หาช่องดีแค่นั้นเองนะทุกคนนะสำหรับกองหน้านะ เดี๋ยว speed มันเก้าสิบเก้าอ่ะทุกคนมันก็เลยได้เปรียบนะดูโอ้โหไปอีกแล้วอย่าบอกนะว่าหายนะลูกนี้นะใส่ นิ่มนิ่มโอ้โห ทุกคน ลุ้นแฮตทริกเลยทุกคนครึ่งแรกนะโอ้โห โคตรคมอ่ะลุยส์ซัวเรสนะ โอ้โหเก้านาทีสองลูกว่ะทุกคนโอ้โหถือว่าคมมากๆนะความรู้สึกผมโอ้โหมันยิงคมมากทุกคน แบบยิงไกลแบบนี้โอ้โหไปอีกแล้วจังหวะนี้หลุยซัวเรสโอ้โหไม่ตามเลยแล้วก็นิ่มนิ่ม โอ้โหเขาปล่อยจอยเลยว่ะทุกคนแฮตทริกว่ะโอ้โหครึ่งแรกกดแฮตทริกแล้วนะ โอ้โหโคตรโหดว่ะทุกคน อืมหลุยซัวเรสสิบสามนาทีสามลูกนะโอ้โหมีลุ้นลูกที่สี่นะเนี่ยทุกคน มาเวลาเหลืออีกเยอะเลยนะ ยังไงครึ่งออกมาโอ้โหไปแล้วโคปาเมอร์ ปั่นด้วยขวาว่ะทุกคนถ้าเขาปั่นซ้ายน่าจะหายแน่นอนนะเมื่อกี้นะ แต่เขาปั่นผิดข้างไปนิดนึงทุกคน มาไม่เป็นไร ไปชไมเคิลโอ้โหลุยซัวเรสของเราโหดจัดๆเลยว่ะทุกคน มาโขกมา ลิโอเนลเมสซี่เมสซี่คลึงไปมาแล้วไหลต่อไปที่ซัวเรสโอ้โหไม่ถึงว่ะทุกคน ยังไงไหลมาที่ซัวเรสอีกหนึ่งครั้งแล้วกูคิก ว่าจะเอาแบบยิงให้ได้นะทุกคนแต่มันไม่ได้ว่ะมาหลุยโอ้โหน่าจะพลิกไปข้างหน้านะทุกคนเมื่อกี้นะ นึกว่าเขาจะแบบอยู่ด้านหลังเรานะผมก็เลยแบบม้วนนิดนึงนะเมื่อกี้นะมาคลึงไว้สองตัวสามตัวโอ้โหแข็งมาก ยังไงโดนส่วนกับเร็วแล้วทุกคนแทงออกมาก็ติดคานาวาโรดักได้สบายลูกนี้ ตุลาม ยังไงตุลามเข้ากลางมา ไหลออกมาที่โอ้โหกุลิตช้าเกินไปนิดนึง โอ้โหถ้าแทงได้นะเมื่อกี้นะหลุดแน่นอนนะทุกคน เบิ้ลมาหนึ่งสองแล้วไหลออกมาเบิ้ลมาที่ลุยส์ซัวเรส โอ้โหทำอะไรวะทุกคน นี่แหละทุกคนความแบบสามารถในการเลี้ยงบอลของเขามันไม่เยอะนะ แต่ว่าถ้าให้ทำทางแล้ววิ่งแบบนี้โอ้โหถือว่าโหดมากๆเลยนะทุกคนนะสำหรับลุยส์ซัวเรสนะ ถือว่าคมแบบระดับต้นๆของเกมเลยนะทุกคนนะสำหรับความคมนะที่ผมแบบสัมผัสได้นะ มาดูกันเบิ้ลมาที่เมสซี่ตัดมาที่คิริยานเอ็มบัปเป้รอรอรอไม่ยิงโอ้โห ว่าจะรอหลุยส์ซัวเรสนะทุกคนมาเบิ้ลมาที่ซัวเรสโอ้โห จับบอลพลาดไปนิดนึง โดนฉกเลยว่ะทุกคนเมื่อกี้นะ มา first touch ไม่ดีเลยก็เลยโดนดักไว้ได้นะเมื่อกี้มาเบิ้ลมาหนึ่งสองแล้วไปแล้วโอ้โหไม่ทันว่ะทุกคน มาตอนนี้เขา ตั้งหลักได้แล้วว่ะทุกคนตอนนี้เขาเริ่มจะแบบต่อบอลดียิ่งขึ้นแล้วนะ เบิ้ลมาที่จูดโดนดักไว้ได้อยู่ที่กุลิตไหลเข้ากลางมาเบิ้ลหนึ่งสองโอ้โหไม่ถึงเอ็มบัปเป้ว่ะ โดนสวนกลับเร็วแล้วเบิ้ล ยังติดคานาวาโรอยู่ เบิ้ลมาคืนมาโอ้โห คืนอะไรวะเนี่ยทุกคนไปแล้วโรนัลโดโดนฉกไปได้แล้วคืนมาที่ ซัวเรสเบิ้ลโอ้โหยังติดวะทุกคนยังได้อยู่โอ้โห จะได้บุกแล้วนะเมื่อกี้นะแต่หมดเวลาก่อนว่ะทุกคน ก็โอกาสสามครั้งสามประตูของหลุยส์ซัวเรสก็ถือว่าจบสกอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะตอนนี้นะทุกคนโอ้โหโคตรโหดว่ะ เปลี่ยนไปประมาณนิดนึงนะทุกคนไม่ต้องเปลี่ยนเยอะนะมาดูต่อกันครึ่งหลังนะทุกคนนะว่าหลุยส์พิกัดซัวเรสของเรานั้นมันจะเบิกสกอร์เพิ่มได้อีกหรือเปล่าก็มาดูกันเลยทุกคนมาเปิดไปก่อนเลยเฮ้ยแอสซิสต์หรือเปล่าเบิ้ลมาแมสซี่นิ่มๆโอ้โห ไม่ได้แอสซิสต์แต่ว่าได้เปิดให้เพื่อนหลุดที่ก็โอ้โห โหดแล้วนะทุกคน การส่งบอลก็ดีน้ำหนักก็ได้นะเมื่อกี้นะจะแอสซิสต์จะยิงเองก็ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนนะสำหรับหลุยส์ซัวเรสนะมาดูกันต่อโอ้โหดักได้แล้วมาที่ซัวเรสโอ้โหไม่ทันว่ะทุกคน แต่ก็ยังดักได้อยู่นะแต่จังหวะนี้หลุดแล้วไม่ส่งผมจะยัดโอ้โห ติดเสียว่ะทุกคนไม่เอาชัวร์นะแต่เอามันนะเมื่อกี้นะเพราะว่าเรายิงนำห่างสี่ลูกแล้วนะทุกคนนะผมก็เลยแบบอยากลองยัดดูนะไม่ได้ส่งให้เพื่อนยิงนะเมื่อกี้นะ ยังไงสกอร์แล้วก็แบบตุนไว้เยอะอยู่แล้วนะทุกคนมาเราต้องเล่นสบายๆแล้วนะตอนนี้นะ เราก็จะปั้นหลุยส์ซัวเรสได้สบายยิ่งขึ้นนะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้เบิกสกอร์เพิ่มอีกหรือเปล่านะทุกคน มาจังหวะนี้เขาต่อบอลดีขึ้นว่ะทุกคน ยังไงเบิ้ลออกมา ออกมาที่โรเบร์ตสัน คืนมาที่เป๊ป เป๊ปทำไง เป๊ปไหลมาก็ติด โอ้โห กระตุกนิดนึง ยัง โอ้โห กระตุกส่งไม่ดีเลยว่ะทุกคน มา ยังได้อยู่ เคียซ่าเบิ้ลเข้ามาที่หลุยส์ซัวเรส หลอกหลอกไปทีนึงแล้วพลิก โอ้โห โดนตันไว้ว่ะทุกคน ไม่ได้ว่ะเมื่อกี้นะ มายังไงเขาเบิ้ลเร็ววันทูแล้ว แทงมายังติดอยู่ คืนมา เวียร่า โอ้โห ส่งไม่ดีว่ะทุกคน โดนโรดี้ดักได้แล้วคืนมาที่คิริยานเอ็มบัปเป้ เบิ้ลมาที่โรนัลโด โดนดักไว้ จุดคืนมา เบิ้ลมาเร็วกับลิโอเนลเมสซี่ ทันไหม โอ้โห ไม่ทันว่ะทุกคน ติดโรเบร์ตสันว่ะ โรเบร์ตสันก็เร็วนะ แต่ส่งไม่ดีว่ะโรเบร์ตสัน มาที่เมสซี่ พลิก พลิกแล้วหลุดแล้ว โอ้โห ล้ำหน้าหรือเปล่า โอ้โห ล้ำจริงด้วยว่ะทุกคน โอ้โห ถ้าไปล้ำนะเมื่อกี้นะ พลิกเข้าซ้ายนะ ได้ส่องแบบส่องคมๆเลยนะเมื่อกี้นะ ถ้าไม่ล้ำนะ มา ดอนนารุมา เปิดมา โขกไว้ ยังไง ลิโอเนลเมสซี่ เมสซี่ไหลเข้ามาที่ลุยส์ซัวเรส พลิก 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 พลิกหนึ่งทีแล้วหลอดม่วงม่วง โอ้โห ยิงแรงนะทุกคนนะ เขามีพลังการยิงที่สูงอยู่แล้วนะ สำหรับลุยส์ซัวเรสนะ แต่ก็ไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นนะทุกคน เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า นี่แหละนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มาเบิร์นมา ยังได้อยู่ เบิร์นมาที่ลิโอเนลเมสซี่ ซัวเรสอยู่ไหน หัก หักเข้าขวา <laughs> ไม่ถนัดว่ะทุกคน มันก็หันข้างยิงนะเมื่อกี้นะ ก็เลยไม่แรงนะ มาโขกไว้ได้อยู่ที่ลุยส์ซัวเรสอีกหนึ่งครั้ง ม้วนมา ม้วนหนีเดยองแล้วพลิกมาแล้วใส่หลอดม่วงม่วง โอ้โห ต้องปัดทิ้งเลยครับลูกนี้ โอ้โห ยิงโคตรแรงนะทุกคนเมื่อกี้นะ เห็นบอลแบบเหินขึ้นเลยนะ โอ้โห ถือว่าแบบสวยมากๆนะ อ้า กด โอ้โห อย่าบอกนะว่ายอมแพ้นะทุกคน ใช่ไหม โอ้โห ถ้าหมุนนานๆแบบนี้ โอ้โห เรียบร้อยว่ะทุกคน ยอมแพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ถือว่าโหดมากๆนะทุกคนนะ สำหรับหลุยส์ซัวเรสร่างนี้นะ ผมแบบยอมในความคมจริงๆนะทุกคน เอ็มบัปเป้ พวกเอโต้ที่ผมได้มายังไม่ทมคมเท่าหลุยส์ซัวเรสเลยนะ ดู สิบสี่ เกม ยี่สิบสาม ประตู ห้า แอสซิสต์นะทุกคน ถือว่าโหดมากๆนะทุกคนนะ สำหรับร่างนี้นะ ก็ถ้าใครมีก็ไปเล่นกันตามได้เลยทุกคนนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ